สวัสดีครับทุกท่านวันนี้แนะนำเครื่องดนตรีนะครับคือขลุ่ยครับ เป็นอุปกรณ์ดนตรีที่ราคาถูกหาซื้อง่ายนะครับแล้วก็เล่นไม่ยากนะปิดหมดทุกรูครับผม แล้วก็เริ่มไล่เสียงนะครับ โดเรมีฟาโซลาซีโด โดซีลาซอนฟามีเรโดนะครับตรงนี้ก็คือเสียงจังหวะดนตรี การ เล่นดนตรีหรือเป่าขลุ่ยเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดคณิกะสมาธิ นะครับ ก็คือจิตของเราก็อยู่กับเสียงดนตรี สุนทรียภาพนะสุนทรียภาพก็คือ ความงามภายในจิตใจก็เกิดขึ้นครับผมนะครับ ให้ท่านเล่นดนตรีสักหนึ่งอย่างนะครับ สวัสดี